เอาเขามีคนใส่ชุดสีมัน
อ๋อมี อันนี้เดี๋ยวผมลงแล้วคุณตามนะครับ
ลงไปก่อนเลย โอ้มีรอยสักด้วย
ชอบเหรอ ไอ้ต้องเป็นไรมึงอ่ะ
บิวเพลงอีกลงไปดิ
ลงน้ำเลยนะ
ลงเลย เฮ้ย
หุ้ย
ว่ายหน่อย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 
ไปเร็วลง ไปเร็ว
ว่ายมานี่สิว่ายไปไหนแจม
มาทางนี้เลย
มารับก่อนมารับก่อน
คุณเล็ก
มารับก่อนมารับก่อน โหชุด
ไอ้แจม
มา
เฮ้ยอยากเห็น
ตีกันเชียง
เกาะหลังมาเร็วครับ
อยากเห็นข้างล่างอ่ะ
อะไรนะ
อยากเห็นข้างล่าง
โอ้ยมันจะดูไม่ดีมันล้างมากเลยครับคุณใหญ่
เออเราก็งงนะว่าเสื้อมันลงไปล้างกับอะไร ที่มันเป็นแปะๆอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ครับอย่าไปสนใจมันเลย
ว่ายน้ำโชว์ด้วยหน่อย
ไปเร็ว
เราชอบ
คุณใหญ่เลยตัดสินใจเกาะหลังไอ้แจมแต่เหยียบโขดหินลื่นพลาด
ไปเร็วไปเร็วครับ โอ้ยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไอ้โขดหินเนี่ย ไม่อยู่เลยตรงนี้ หน้าบ้านมีโขดหินที่ไหนแล้วคุณใหญ่
มีในน้ำนี่ไง
ไม่มีมันเป็นโป๊ะ
คนที่ไหนเรียกโป๊ะ ก็เรียกท่า
ไปเร็ว
คนแถวนี้เขาเรียกท่าเรือ
ไปเร็ว
คุณใหญ่
โป๊ะน้ำ
จะขึ้นหลังไอ้แจม แต่แล้วคุณใหญ่ ลื่นตะไคร่พลาดไปอีกแล้ว
โอ้ยช่วยด้วย
ลื่นไปคุณใหญ่จะจมน้ำคุณใหญ่จมน้ำเลยล้างไอ้แจมไว้
โอ้ย ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า
ไอ้แจม
เดี๋ยวไอ้ใหญ่เป็นอะไรไอ้เบลมึงเป็นอะไรอะ นี่ไปเถอะคุณใหญ่
โอ้ย ตะไคร่น้ำมันเยอะ
ไป
โอ้ เป็นไรอ่ะ
ไปแล้วเร็ว
ไปรอด้วยแจม รอด้วย แจม
คุณใหญ่
ครับ
แจมน้ำลึกอ่ะ
กับเจ้าแจม
แจ
สนุกสนานกับการเล่นน้ำ
ม
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ ถอดเสื้อพระราชทานวางไว้
เอ้ย เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
คุณเล็กมาแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปแถวแถวท่าน้ำสักหน่อย ไม่ได้เล่นน้ำมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ยว่ากะว่าวันนี้จะเล่นน้ำสักหน่อยเด้อเออไม่รู้ว่าลุงจ๊ะไปไหนลุงจ๊ะ ลุงจ๊ะไปเล่นน้ำกับผมไหมครับลุงจ๊ะ
ไอ้แจมเล่นน้ำอย่างสำราญใจ
เฮ้ย
ฮ่า ฮ่า ในขณะที่คุณใหญ่ว่ายน้ำมา
แจม
คุณใหญ่เป็นตะคริว
ไอ้แจมแจมตะคริวตะคริว
ไอ้แจมเห็นท่าไม่ดีเลยว่ายกลับมาช่วยคุณใหญ่
ตะคริว ตะคริว ตะคริว
ตะคริวกินขาคุณใหญ่ไอ้แจมว่ายน้ำกลับมา
โอ้ย แจม ตะคริว
เลยพาคุณใหญ่ขึ้นหลังแต่คุณใหญ่ทนไม่ไหวพัดลื่นอีกแล้วครับ
ไป
พัดลื่น
โอ้ย
กูก็ไม่จำนะขยันลื่นจังไอ้ใหญ่ ไป
คุณใหญ่สิรอด้วย แจมรอด้วย
อ้าว
โอ้เดี๋ยว
สายตาของเจ้าใบมองเห็นเสื้อ
เอออ่าน
เอาเสื้อใครก็ไม่รู้เสื้อทหาร อย่าไปจับ มันไม่ใช่ของเรา
แวว
เอาลูก สามดาวเลย ต้องเป็นของทหารยศใหญ่แน่ เฮ้ยแล้วเขามาถอดทิ้งไว้ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยลองหาดูสิลูก ใครครับ เสื้อใคร เออเป็นกูกูก็ไม่รู้เรื่องหรอก จะไปรู้เรื่องได้ไงเรา เอาเสื้อใครครับมาลืมไว้ นี่อีกนี่อีก มาเก็บไว้ ฮะ เออสวยสวยเสื้อใครครับเนี่ย เออเสื้อใครเนี่ยสามดาวเลย มาเอาคืนไปนะครับ ล่วงไปข้างล่างครับ เฮ้ยลองไปหาเจ้าของเขาดูลูกไป เออเสื้อใครก็ไม่รู้ลองร้องเรียนเสื้อใครครับ เสื้อใครครับ โอ้ยคงจะรู้เรื่องมึงหรอก
เจ้าใบตะโกนร้องเรียก
พอแล้วนะรอบเดียวพอ เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
คุณใหญ่กลับ มาที่
เสื้อกูไปไหนอะใช่
เอาเสื้อวางไว้
ไอ้แต้ม
เอาแล้วมองเห็นหลังไวๆครับ
หลังใครไวๆวะเนี่ย เฮ้ยอยู่นะเอาเสื้อกูมา
พยายามวิ่งตามไปครับ
เฮ้ยเป็นใครวะ
เอาเฮ้
นั่นเสื้อกูเอาคืนมาเอ้ย
ใบ เสื้อเขา เสื้อเขาลูก ของคุณใหญ่ ของใคร
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ
ใช่ดิเสื้อคุณใหญ่เขาแล้วเสื้อตัวนี้อีกตัวหนึ่งไปไหน
ล่วงไปข้างล่างอะครับ ล่วงครับ
แล้วมันล่วงไปได้ยังไง
ผมจะพลาดไว้มันพลาดครับ
ไอ้ใบ เสื้อ ของกูเอาคืนมา
เอาเสื้อคืนเข้าไปลูก เร็ว ไม่ใช่มันบอกไม่ใช่ครับ
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงโจ๊ะเสื้อกู
มันบอกผมอยู่ไม่ใช่
มึงจะคืนดีๆไม่ใบ
คืนเข้าไปลูก
กูอารมณ์เสียอยู่นะมึงยังมาขวางทางกูอีกเหรอ
ใบคืนเถอะลูก
ถ้ามึงไม่คืนดีๆเดี๋ยววันนี้กูจะเอาเลือดหัวมึงออกมาพร้อมกับเสื้อกูด้วย
ไปพ่อรักลูก
ไม่คืนใช่ไหมใบ มึงกูเห็นดีกันไอ้ใบ
อ้าวเฮ้ไปแล้วไอ้โจ๊กไม่ห่วง
เสื้อกูใหญ่เอ้า
เอา
ลูกเลย
หนีนะ
เฮ้
ไป ขึ้นมา